เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม One Piece Bounty Rush กันอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ ก็ใน EP นี้ครับผมจะพาไปลุยลงแรงกันนะครับ แต่ว่าตัวหลักเนี่ย ผมจะใช้เป็นนามิ Raid on Onigashima นะครับ ตัวนี้นี่ เอาไปบู๊มานี่มันมากๆนะครับ ก่อนอื่นมาดูเหรียญกันก่อนนะครับ ผมจะใส่ 2 เหรียญนี้นะครับ เหรียญจินเบ นะครับ จะมี trait คือเพิ่ม Attack ประมาณ 48.5% นะฮะแล้วก็ถ้าเกิด HP เรามากกว่า 70% จะเพิ่ม damage อีก 10% ด้วยนะเป็นเหรียญที่ดีมากๆเลยครับ สายโจมตีหรือ Attacker นะฮะ อ่ะ ลุย ตัดเข้าสู่เกมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดู skill ของเจ้านามิเวอร์ชัน Raid on Onigashima ด้วยนะฮะ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการแบบว่าปล่อยเมฆออกมานะครับ รบกวนทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด stun ได้ด้วยนะครับ skill 2ก็ stun ได้นะ โอเค ขอธงก่อนละกันนะเพื่อน ง่ายๆไป 1 เท่านะครับตรงนี้ต่อเนื่องไปเพื่อนดึงให้เรารอจังหวะโรเจอร์มาขอ1บทเพลง เอ้ามันไม่ stun skill 2ยิงตูด เอ้ามันไม่โดน มันกด skill พอดีนะครับ กูตุยแล้วแหละจังหวะนี้ หลบมาก่อน โดนฟาดตูด มาโรเจอร์ ขอตั้งหลักก่อน ตรงนี้มีซันจินะครับ2-3แล้ว ขอดูลาดเรา ซันจิมันยืนนิ่ง เราอาจจะตีมันได้ ใช่ไหมเพื่อน ตีซันจิล่วงไป1ทีหลบมาก่อนจังหวะนี้ stun ไปด้วยก้อนเมฆ stun ติด แล้วก็ตีต่อเอ้า โอ้โห มันปล่อย skill ใส่ ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ เบาๆ ตัดมาที่ตัวโรเจอร์นะครับ ตัวรอง มาถึงก็ฟาดไป1ที ตรงนี้ยังไง ตรงนั้นมีโรเจอร์ฝั่งมัน ฟาด skill หนึ่งปิวไปนู่นแล้วขอดึงก่อน มันไม่น่าลุกมาทันนะฮะ โอเค สวยงาม 4-1 ครับ มา บูบูกันหน่อย อยากไปเล่นนามิ ฟาดไป1ที ซันจิถึงกับ stun เอ้า มันหายเร็วจังวะ ฟาดนะครับ1บทเพลง เอ้า โดนแจม โอ้โห กราฟล่ะ อย่า หลบมา โอเค หลบถูกฝั่งก็จะ perfect dodge แบบนี้ แล้วก็ dodge กูหมดกูตุย หลบได้สวยแต่โดนลุม บาทานะครับเมื่อกี้ โอ้ มา เอ้ยยิงได้ โอเคสวยงาม ต่อเนื่องมาตรงนี้ มันไปนู่น เราใช้ skill หนึ่งได้นะครับ จากระยะไกลเราจะควบคุมเมฆแบบนี้ถ้ากดค้างไว้นะฮะ stun ไปหนึ่งที เป็นหินด้วย โอเค น่าสนใจมากๆ ไปเพื่อนยุมยำบาทาเอาคืน 1 2 3 โอ้โห KO มา1สวยงามจริงๆช็อตนี้ มา ตรงนี้มีกราฟ หลบมาก่อน Perfect Dodge นะครับ แล้วก็ฟาดไปหนึ่งที โอเค ซันจีมาแจม ยังไง หลบมาก่อนไม่ Perfect Dodge แล้วก็หันผิดทิศด้วย อ่ะ ขอใช้ skill หนึ่งทำให้มันชาแต่มันไม่ชา skill 2ยิงไป หลบมาครับ skill ของนามินะครับ ถ้าตีโดนเนี่ยมันจะเพิ่ม attack ด้วยนะ เพิ่ม attack 2ขีด โอเค โคตรนัว เอ้า โอ้โห เวลาหมด กำลังเพลิน แพ้มาครับ ตาแรก ก็สนุกอยู่นะตาแรกนะครับ โอเค กดไลค์ไปหน่อยน้องงู เพิ่งรีวิวน้องงูลงช่องไปนะครับ คลิปกดก่อน ดูสกอร์สิ ก็ดึงธงมา3นะครับ KO ไป1 สกอร์เราเนี่ยเกือบชนะที่1ของฝั่งเราเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันตาต่อไปนะครับอันนี้เฟียส้มโฟด้วยไง มันเก่งกว่านะ โอเค ตัดเข้าสู่อีกเกมหนึ่ง มาครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มีน้องงูบ้างนะฮะ นี่
攻撃開始。
ฝั่งมันมีงูเหมือนกัน2ตัวเลย มาแบบดงอสรพิษ รอ loading กันแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะมีลุงอัศวินนะครับ แล้วก็มีแชงค์มาด้วยนะครับ แชงค์ที่มันเป็นธาตุ attacker สีเขียวเนี่ยมัน ผมว่ามันเก่งมากเลยนะ ถ้าทางที่ดีก็เจอมันก็หลบนะครับ มันทั้งอึดทั้งเก่งทั้งตีแรงนะฮะ ขอดึงธงตรงนี้แล้วกัน
ハートのしびれにご注意ください。
เก็บสกอร์มาก่อน ตรงนั้นมีปล่อยน้องเมฆไป เอ้ามันยิงมาก่อนถึงเหรอวะ โอ้มันยิงไกลเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อน โอ้แชงมาด้วยกูตุยแล้วแหละ ยิงไปก่อนแล้วกันนะครับ ล่อไป10,000ตีไม่เข้านะครับ เข้าแต่ skill ตีธรรมดาไม่เข้ากูหนีก่อนเลย อย่างที่บอกนะครับ แชงตัวนี้มัน top tier ไง โอเค น่าหามาเล่นเหมือนกันนะครับแชงตัวนี้นะ หาจังหวะเปิดกาชามาเล่นอยู่ผมกด skill 1ครั้งเพื่อช็อตโดน1ที ตามไปตีครับ1 2 3โอเคปิวไปนู่นสวยงาม แต่ตีไม่เข้าเพราะธาตุแพ้ทางกันยังไงล่ะขอตี เอาโอ้โหโดนแจมกูเกือบฆ่ามันได้แล้วเพื่อน โดนเพื่อนเราฆ่าแทนนะฮะ มันไม่ยอมตายด้วยน้ำมือเรา โรเจอร์มาครับตัวสำรอง วิ่งมาก่อนเลยชาร์จอย่างไกลฟาดไปหนึ่งทีอ้าวไม่โดนใครเลย skill 1ไปแล้วกัน หลบมาก่อน โรเจอร์จะแพ้ทางน้องงูนะครับทางที่ดีอย่าไปสู้กับน้องงู เพราะตอนเราดึงธงเนี่ยมันสามารถตีเรา กระเด็นได้นะครับ knockback นี่มันมา มันรู้ มันรู้มันรู้มันรู้ไปก่อน กูหินเฉยเลยโอ้โห ตุย อะไรมาเล่นนามิกันคุณผู้ชมครับ ตัวหลักของเรา มา มันดึงธงอยู่ลุงอัศวินกูยิงไป 14,000 13,000สวยงาม skill ยิงนี่มันแรงมากนะคุณผู้ชมครับอ่ะเมฆมา น้องเมฆเอ้าไม่โดนเหรอมันติดไอ้นี่อยู่ Nullify Stagger อยู่โอ้โหกูโดน ลุมแล้วล่ะจังหวะนี้หลบมาก่อนไม่มีวี่แววที่จะรอดเลย เหลือ40วิ กลับไปเล่นโรเจอร์ก่อน อ่ะไอคิวเลอร์มันมา ขึ้น ต้องดึงธงนะครับต้องดึงธงจริงๆธงนี้แล้วกัน2-3เราน่าจะดึงทันอยู่นะมีเพื่อน2คนโซโลมันตีเราไม่กระเด็นนะครับโซโลมันตีเราไม่กระเด็น เรียบร้อยนะครับ3-2มึงอะไรเนี่ยเริ่มรำคาญ10วิครับต้องกันธงนี้ให้ได้ หลบมา Perfect Dodge เพื่อยืนให้นานขึ้น เพื่อยืนให้นานขึ้นแล้วจังหวะนี้ยังไง1 0 3-2มาเหนาะเหนาะ สวยงามครับตานี้ กดไลค์ให้น้องงูไปหน่อย เดี๋ยวมาดูสกอร์กัน ผม KO ไป1ตัวใช่ไหม1หรือ2วะ อ่ะเดี๋ยวดูสิ1ตัวแต่ดึงธงไป2โอเค ที่1นี่โหดจัด มาอีกสักตาหนึ่งนะครับตาสุดท้ายแล้วกันนะเพื่อน มีนิกะนะครับฝั่งเรา ฝั่งมันมีน้องงู ช่วงนี้เล่นโรเจอร์ก็จะเจอน้องงูบ่อยนะครับ มันแพ้ทางกันอย่างที่บอกไป ปกติโรเจอร์เราเอาไปดึงธงอ่ะ มันจะใครมาตีเรามันจะช็อตนะครับ แต่ถ้าเป็นน้องงูมันยิง กระเด็นเลยนะครับ โรเจอร์ก็โรเจอร์เถอะ ตอนดึงธงนี่กระเด็นปิว รอ loading กันแป๊บหนึ่งฮะ มา 3 นาทีแห่งชีวิต ไปเอาธงก่อนแล้วกัน เพื่อนน่าจะไม่เอา โอเค
ハートのしびれにご注意ください。
ธงแรกมาครับ ตรงนั้นมันมีขอเอา skill หนึ่ง เอาน้องไปช็อต ช็อตเสร็จเรียบร้อยจังหวะนี้ skill 2โอเค ตีไคโดเหรอ มึงไคโดเหรอ
俺と戦えるやつなど。
ยังไง
頭が高え。
ตรงนี้มีธงเปล่า เพื่อนมาช่วยเพิ่มเกรดกันดึงธง อ้าวกูหินเลย มันมาน้องงูมันมา ทีมเราตายรวด
身ぐるみ置いてけ。
เหมือนอีกฝั่งจะเก่งกว่ามากๆนะครับ ในด้านของพลังนะ 1-4 อ่ะ มาเพื่อน
生きててこその殺し合い。
ดึงธง ดึงธง เอ้ย มันหายไปไหนวะ
やりてえようにやらねえと
อ่ะ 2-3 นะครับ กับอีก 2 นาที
海賊やってる意味。
ตรงนี้มีบิ๊กมัมกำลังตีอยู่กับอัลเบอร์นะครับ มันมา ขอดึงก่อนละกันนะเพื่อน มันรู้ทางว่ะ
悪くねえな。
ใช้ skill ตีมันจะไม่ติดชานะครับ KO ไปหนึ่งดิ อ้าว ไอ้นี่ยังอยู่ กูขอดึงธงก่อนค่อยมาตีมึง
やらねえと
มา นี่แหละ ไปไหน ไปไหน หลบมาตรงนี้ก่อน โอ้โห กูโดน
悪くねえな。
ยังไม่ตุย ไปไหนเพื่อน โอ้โห เต็มเต็ม
すべてが奇跡。
เฮ้ย 0-5 อ่ะ 1-4 มา กลับมาเล่นนามินะครับ 1 นาทีสุดท้าย คิวหนึ่งไป ช็อต อ้าว กูเลย เฮ้ย ตายหมดแล้วเหรอ โอเค รีบมาดึง ตรงนี้แหละ สวยงาม มาเพื่อน เลลี่วัยหนุ่ม หลบมา โอเค สวยงาม 2 ชุด 2 ชุด แต่ตีไม่เข้านะฮะ เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยเป็นธาตุสีน้ำเงินนะ มันแพ้ทางกัน ผมน่าจะยิงได้ สวยงาม เอ้า โอเค โอเค หลบมาก่อน ตุยว่ะ โอ้โห เดี๋ยวอีก 20 วิ ทันปะนี่
身ぐるみ置いてけ。
คืนนี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่ทันแน่เลยว่ะ อ่ะฟาดก่อนแล้วกันKO ไปปิดฉากแต่แพ้นะ โอเค
お前と会うのも最後かもしれねえからな。
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ลงแรงกันมันแบบแพ้นะ ก็ KO ไป3ตัวนะคุณผู้ชมครับแต่แพ้เนาะ สกอร์แล้วก็ที่2นะครับไล่เลี่ยกลับมากับที่1เหมือนกัน โอเคไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับ มันก็ต้องมีแพ้มีชนะนะฮะ เดี๋ยวไปฝึกนามิมาเพิ่มก่อนเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่เล่นและสนุกมากๆเนี่ยเพราะมันช็อตอีกฝั่งได้นะ เดี๋ยว EP นี้ก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับมาเล่นกันแบบหนุกๆมันๆนะ เดี๋ยวยังไง EP หน้ามาเจอกันนะครับ กับคลิปอะไรก็ค่อยว่ากัน เจอกัน